กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโยฮันครับ ประธานเป้และเมสซี่ ผมบอกเลยเม็ดเทาก็สุดละ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอะไร สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้เฮียถั่วก็ส่งมาให้รีวิวนะครับ โยฮันครับ เอ็มบัปเป้ แล้วก็เมสซี่ เฮียเขาโละทีมออก จะเก็บเงิน M ไว้ซื้อตัวอยู่ มาเริ่มที่โยฮันครับกันเลย สำหรับโยฮันครับตัวใหม่นะ มันมีความแตกต่างแบบอย่างมากเลยกับตัวเก่า แบบ โอ วี อาร์ stat ข้างในมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นส่งบอล เลี้ยงบอล ยิง แต่ว่าที่มันไม่ค่อยเพิ่มนี่คือมีความแข็งแกร่งกับพวกเกมรับ ส่วนในเรื่องของพลังแฝงก็เหมือนกันเลย ตัวเก่ากับตัวใหม่เท่ากัน มีเหนือชั้น Playmaker ไซส์ก้อย แต่พลังแฝงที่มันไม่มีก็คือเลี้ยงเร็ว ยิงปั่นโค้ง แล้วก็ยิงไกล แต่ว่าสามอย่างเนี้ยคือตัวมันคมอยู่แล้วไง แบบไม่ค่อยจำเป็นมากเท่าไหร่ แต่คือถ้ามีก็จะดีกว่านี้อีก ก็จะโหดกว่านี้ ขนาดไม่มีพลังแฝงพวกเลี้ยงเร็วพวกเนี้ยมันยังโหดเลยนะ คนใช้ตั้งเยอะแยะ ส่วนในเรื่องของการยิงนี่ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะเท้าซ้ายห้าขวาห้าด้วย แล้วตัวมันคมอยู่แล้วอะผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปเทียบกับยูเซได้เลย มันก็แตกต่างกันนิดหน่อย เพราะยูเซนี่อาจจะวิ่ง วิ่งอะพอๆกันเลย การทำประตูนี่ยูเซยิงคมกว่า แต่ยิงไกลนี่คับดีกว่า พลังการยิงยูเซก็ยังดีกว่านะ แต่พวกยืนตำแหน่งลูกวอลเล่พวกเนี้ยโยฮันคับกิน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการจ่ายนะ คือโยฮันคับกินขาดอะส่งบอลไกลโยฮันคับ การมอง การยิงปั่นโค้งนี่โยฮันคับก็ยังดีกว่านะ ส่วนเรื่องของความพลิ้วการเลี้ยงบอลเนี่ยโยฮันคับก็กินนะ แล้วก็ความว่องไวอะไรพวกนี้ปฏิกิริยาควบคุมบอลโยฮันคับดีกว่าเยอะ ส่วนที่มันน้อยกว่าก็คือสภาพร่างกายการกระโดดแล้วก็พลังงานที่น้อยกว่ายูเซ ส่วน work rate ของโยฮันคับนะก็จะเป็นสูงต่ำแต่ว่ามันลงมาล้วงบอลแต่มันก็ล้วงแค่หน้ากรอบเขตโทษอะไม่ได้ลงมาเล่นเกมรับเหมือนยูเซอะจากที่ได้เล่นมานะ ได้ลองมาเนี่ยโยฮันคับนี่น่าจะเป็นกองหน้าที่ดีสุดในเกมตอนนี้แล้วไปยืนเป็น false nine นี่น่าจะสุดจัดแบบส่งบอลมันดีไงยิงไกลก็ดี ถ้าไม่ซีเรียสในเรื่องของ โอ วี อาร์ ที่มันลดลงนะ ผมมองว่าถ้ามันราคา สองร้อย เอ็ม นะ คุ้มค่ากับการจัดมาเล่นมาก อยู่ได้อีกยาวอ่ะ คุ้มมากอ่ะ ตัวนี้นี่คือโนหนึ่งเลยกองหน้า ห้า ดาวสำหรับใครที่โชคดีเปิดได้หรือว่าแลกเปลี่ยนได้จะเป็นขายได้หรือขายไม่ได้ ผมก็แนะนำนะ ตีใช้ไปเลย ตัวเนี้ยคุ้มจัด มาต่อกันที่เมสซี่เลย เมสซี่ตัวนี้นี่ไม่ต้องมีอะไรต้องพูดถึงอีกแล้ว ความเร็วนี่มันแรงกว่าตัว ที วาย อีกนะ แต่แรงกว่านิดเดียวอะ stat โดยรวมๆมันอะมันเยอะกว่าประมาณ สี่สิบ หน่วยเอง ที่ stat มันเพิ่มมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ก็จะเป็นการทำประตู การยิงไกล พลังการยิง การคุมตำแหน่ง ลูกวอลเล่พวกเนี้ยไอตัวใหม่นี่เยอะกว่าประมาณ สามถึงสี่ หน่วยอะค่า stat ที่เหลือนี่มันก็เท่ากันไม่ก็เพิ่มมาอย่างละหนึ่งอย่างละสองอะแบบไม่มีผลขนาดนั้น แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคือ work rate เพราะตัว ที วาย มันเป็น work rate แบบสูงต่ำ ส่วนตัว ที เอส ตัวใหม่อ่ะเป็น work rate แบบกลางต่ำส่วนในตัว ที เอส นะคือเกมรับมันก็ไม่เล่นอยู่แล้วทั้งสองตัว แต่ว่ามันแค่เปลี่ยนสไตล์นิดหน่อยก็คือตัว ที เอส อ่ะมันจะไม่ค่อยเติมเข้ากรอบเท่าตัว ที วาย ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเลือกเลย ถ้าสมมุติงบเยอะนะ ผมเชียร์ไปทางตัว ที เอส ได้ความเท่ด้วย ตัวใหม่ เอ ไอ ดีกว่า ถ้างบน้อยแล้วเล่นได้เหมือนกันก็ตัว ที วาย ส่วน เอ็ม แอล เอส นี่มันเป็น ซี เอ เอ็ม ไง ก็แล้วแต่ว่าคนจะเอาไปเล่นตำแหน่งไหน แต่ถ้าซื้อ เอ็ม แอล เอส นะ ซื้อตัว ที วาย เลยดีกว่า เพราะว่าเอาไปเล่น ซี เอ เอ็ม ก็ stat เท่ากับตัว เอ็ม แอล เอส อยู่ดี จากที่เล่นเมสซี่มานะ มีความพลิ้ว ความเร็ว แข็งแกร่งก็ไม่สุดอะแต่มันก็แข็งของมันอะและในเรื่องของการยิงกับการส่งนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลย เมสซี่แม่งโหดอยู่แล้ว ปีกขวาโนหนึ่งอะเอาไปเล่น ซี เอ เอ็ม เอส ที มันก็เล่นได้หมดอะตัวเนี้ย ใครที่มีงบก็จัดมาใช้กันได้เลย ห้าดาว ให้หกเลยตัวเนี้ย ส่วนตัวสุดท้ายก็คือท่านประธานเป้ ตอนนี้นี่ท่านประธานนี่เครื่องแรงสุดในเกมแล้ว ไม่มีตัวไหนสู้ได้อะส่วนเรื่องตัวเก่ากับตัวใหม่นะ คือท่านประธานเป้ตัวใหม่ก็สุดกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าพลังแฝงมันไม่เหมือนกันไง แล้วก็เรื่องของการอัพ skill ตัวใหม่นี่ตัว ที เอส นะ มันจะเป็นแบบอัพเหมือนกองหน้า คือมันได้ความเร็วมาทั้งสองอย่างเลย ส่วนตัว ที วาย มันก็จะเพิ่มค่าความเร็วในการเร่งขึ้นมา ยี่สิบห้า หน่วย ถ้าอัพเป็นสายฟ้านะ พลังแฝงที่มันหายไปจากตัวเก่านะก็คือเพชรกับเลี้ยงเร็ว แต่ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือยิงปั่นโค้ง แล้วก็ stat โดยรวมข้างในนะมันต่างกันประมาณ สามสิบ หน่วย พวก stat ที่เหลือนี่มันก็ห่างกัน หนึ่งถึงสอง มากสุดอะสองไม่น่าเกิน สาม หรอก แต่ว่าบางอันมันก็เท่ากัน Work Rate ของตัว ที วาย กับตัว ที เอส นะ เหมือนกันเลย ก็คือสูงต่ำ ในเรื่องของเกมรับมันก็ไม่ลงต่ำอยู่แล้วอะส่วนเกมบุกมันก็เติมเข้ากรอบเป็นปกติ จากที่ได้ลองเล่นมานะ ก็ feel feel เดียวกับอองลีเลยอะแต่ว่าปัปเป้นี่คือมันวิ่งแรงกว่าเยอะเลยไง แบบเห็นได้ชัดอยู่ แรงสุดในเกมแล้วอะตัวเนี้ยสำหรับใครที่งบน้อยนะ ก็จัดตัว ที วาย ไปใช้ก็ได้นะ แต่ว่าคนที่พอมีงบหรือมีงบเยอะ ผมว่ารอตัว U เลยดีกว่า ผมว่ามันน่าจะเข้านะ ตัว U เนี่ย ในเรื่องของเท้า weak foot มันก็ห้าสี่อ่ะ เท้าซ้ายมันสี่ ยิงนอกกรอบนี่ ก็ต้องลุ้นหน่อยอ่ะ คือมันก็ยิงได้แหละ แต่ว่าไม่ไม่คมเท่าซ้ายห้าแน่ๆ ส่วน skill ติดตัวของท่านประธานนะ ก็เป็นรูเล็ตก็ไปหาจัดกันได้นะสำหรับเอ็มบัปเป้ ผมลืมบอกไป skill ติดตัวของโยฮันครัฟนะก็เป็น lane change นะ ผมว่ามันมีประโยชน์นะ ก็คือ skill มันกดง่ายขึ้นอ่ะ ไม่ต้องลูดซ้ายลูดขวาลูดลงอะไรเนี่ย คือมันก็สะดวกขึ้นบางทีเราลูดไปแบบเนี้ยแม่งไม่ติด ส่วนเมสซี่อีกตัวหนึ่งผมลืมบอกไป skill ติดตัวมันก็เป็นรูเล็ตนะ ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับเมสซี่โยฮันครัฟเอ็มบัปเป้เนี่ย ให้ห้าดาวทุกตัวเลย ใช้ได้อีกยาวๆอ่ะ พวกโยฮันครัฟเมสซี่พวกเนี้ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิวโยฮันครัฟเอ็มบัปเป้และเมสซี่ มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อวิธีการเล่น เดี๋ยวผมจะพากให้ฟังนะ ไปที่ซีดานแล้ว ซีดานยึก แล้วโดนตัดไปได้บัลลักส่งให้โยฮันครับ โยฮันครับ ส่งให้เมสซี่ และเมสซี่ปั่น โอ้โห เป็นประตูเลย ไม่มีเม็ดด้วยนะ เทนแค่ห้าเป็นไงโดนไปสามเม็ดแล้ว ก็อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เขี่ยลูกแล้วไปที่แม็กอลิเตอร์ ส่งไปให้เบนไว้ และหมดเวลาครับกรรมการเป่าไปก่อน ส่งสติกเกอร์ให้เขาหน่อย มีน้ำใจนักกีฬา มาครึ่งหลังเราได้เขี่ยส่งไปที่เมสซี่ บัลลัก บัลลักปั่นไซก้อยไปให้ซีดาน ซีดานเหวี่ยงออกมา เป็นกุลิต ส่งไปให้โยฮันครับ เมสซี่ยังไง อ้าวซีดานยังได้อยู่ ซีดานม้วน และยึก ซีดาน ยิงไกล โอ้โห โกนี่ขาตายนะ กูยิงออก
Muito longe, mas a bola passou muito perto.
เขาก็เปิด บอลออกมาแล้วและกุลิตมง
Bela finalização.
ซีดาน เอาซีดานโดนเกี่ยว
Falta marcada a favor do United.
และเป็นฟาวล์ ซีดานจะเล่นเร็วไหม และไป
Mbappé.
ประธานส่งให้โยฮัน ครับ
É pro Mbappé.
ส่งคืน ไป ที่ซีดาน
Zinedine Zidane com a bola.
ยังม้วนอยู่ ซีดานม้วน และยึก โอ้โห และยิงไกล
Arriscou de longe, mandou a bomba, mandou para fora, Caio.
หืมถ้าตรง กรอบเนี่ย หมดสิทธิ์อะ
Que pancada, Vilani.
สรุปคือกูจะมารีวิวซีดานใช่
Se vai no gol, já era.
ไหมปั้นแม่งจัดเนี่ย
Bellingham. Esse é Sancho.
ไปบอลอยู่ที่ซานโช และเรนโบว์
Schlotterbeck.
บอลไปที่บัลลักแล้ว และซีดานส่งให้ท่านประธาน ท่าน ประธาน
vinte e cinco minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer.
เลี้ยงลกโอ้โห ไม่ผ่าน ว่ะ ไปที่ประธานแล้ว
Dá para soltar a bola, ele tem opção.
อยู่ที่ซี ดาน ซีดานยิงใหม่ บัลลักตัดไว้ได้ กิมาโดส่งให้ซีดาน
Zidane. Mbappé.
ท่านประธานชิงมา
Cruyff recebe.
โยฮันครับส่งให้กุลิต และแทงให้โยฮันครับ และยิงเป็นประตู
Atenção para fazer!
ตีนขวานะโยฮันครับ
É chocolate que fala, é isso!
มาเขาจะเขี่ยลูกเริ่ม เล่น
Que sapeca, Yaya!
เอ็มบัปเป้ โอ้โห โดนตอกไข่แต่กิ
Já são quatro gols de vantagem.
โมโดเข้ามาแซะไว้ได้ ส่งให้ซีดาน แล้วส่งให้โยฮันครับ โยฮันครับข้างใน แทงให้เมสซี่ โอ้โห แต่เมนดี้นี่
Boa leitura, interceptando o passe.
เบียดไว้ได้ อ้าว เขาเกือบโดนนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ซีดานมงไปให้เอ็มบัปเป้
Chegamos a quarenta do segundo tempo, faltam cinco minutos de tempo regulamentar.
ส่งมาที่โย ฮันครับ โยฮันครับ ส่งต่อให้เมสซี่ เมสซี่หมุนไปที แล้ว power shot โอ้โห คมกริบ มาอีกฝั่งเขาก็ยังไม่ท้อนะ เหลือนะทดเวลาบาด เจ็บสามนาที
O árbitro indica três minutos mais.
ซานโช เรนโบว์ใหม่ แต่ว่าว
Schlotterbeck.
ไปที่ท่านประธาน
Mbappé.
จะต่อไข่
Trila o apito pela última vez, acabou!
โอ้โหกรรมการ หมดเวลาก่อน
Vitória do Manchester United.
และยกนิ้วโป้งให้เขาก่อนนะ สำหรับคลิปรีวิวก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณเฮียถั่วที่ส่งมาให้พวกเรารีวิวนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ